ข่าวดีครม.ไฟเขียวนะคะตั้งคณะทำงานกำหนดมาตรการพักหนี้เกษตรกร3ปีและ SME ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะที่รับชมช่อง YouTube นะคะวันนี้ทางช่องก็ได้นำข่าวสารดีๆมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะได้รับชมแล้วก็รับฟังกันเช่นเคยนะคะก่อนที่จะไปฟังเนื้อหาพร้อมๆกันนะคะใครที่เพิ่งเข้ามารับชมคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะคะก็อยากจะขอกำลังใจด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องด้วยนะคะถ้าพ่อแม่พี่น้องท่านใดนะคะเห็นว่าทางช่องทำคลิปดีมีประโยชน์ช่วยแชร์ช่วยบอกต่อกันออกไปให้ด้วยนะคะเสียงอาจจะฟังยากนิดนึงนะคะตอนนี้ไม่สบายแต่ก็อยากจะเอาข่าวสารมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้รับชมแล้วก็รับฟังกันนะคะเอาละค่ะเดี๋ยวเรามาฟังเนื้อหาของข่าวกันเลยนะคะข่าวนี้นะคะได้นำมาจากเพจของพรรคเพื่อไทยเลยนะคะที่ได้โพสต์ไว้เมื่อวานนี้นะคะคณะรัฐมนตรีรับทราบการแต่งตั้งคณะทำงานเพื่อกำหนดมาตรการในการพักหนี้เกษตรกรและผู้ประกอบการวิสาหกิจนะคะขนาดกลางและขนาดย่อมก็คือผู้ประกอบการของ SME นั่นเองนะคะที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 นะคะเป็นระยะเวลา3ปีและ1ปีนะคะในการพักชำระหนี้นายชัยวัชรงค์นะคะโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีรับทราบการแต่งตั้งคณะทำงานเพื่อกำหนดมาตรการในการพักหนี้ของเกษตรกรและก็ผู้ประกอบการวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม SME ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคโควิด -19 นะคะเป็นระยะเวลา 3 ปีและ 1 ปีตามลำดับโดยมีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์นะคะเป็นประธานสำนักงานเศรษฐกิจการคลังเป็นฝ่ายเลขานุการและพิจารณาให้ความเห็นชอบมาตรการพักชำระหนี้ให้กับลูกหนี้รายย่อยตามนโยบายรัฐบาลนะคะจำนวนทั้งสิ้น 11,096 ล้านบาทโดยมีรายละเอียดสรุปดังนี้นะคะ1นะคะสำหรับกลุ่มเป้าหมายเกษตรกรและบุคคลตามข้อบังคับของธนาคารธกส.นะคะฉบับที่44และ45ทุกจังหวัดทั่วประเทศที่มีเงินต้นคงเป็นหนี้คงเหลือนะคะทุกสัญญารวมกันณวันที่30กันยายน2566ก็คือจำนวนหนี้นะคะไม่เกิน 300,000 บาทและมีสถาบันเป็นหนี้ปกติและเป็นหนี้คงค้างชำระผู้ที่เข้าเกณฑ์นะคะผู้ที่ผ่านเกณฑ์ก็จะอยู่ประมาณที่ 2.69 ล้านรายนะคะรวมเงินต้นคงเป็นหนี้ทั้งหมดนะคะ 283,327 ล้านบาทข้อมูลนี้นะคะเป็นข้อมูลณวันที่16กันยายน 2566 นะคะระยะเวลาระยะที่1ก็คือตั้งแต่วันที่1ตุลาคม 2566จนถึงวันที่30กันยายน 2567 ส่วนข้อที่2นะคะวิธีดำเนินการโครงการเกษตรกรที่เป็นลูกค้าของธนาคารธกส.นะคะต้องการรับสิทธิ์พักชำระหนี้สามารถแสดงความประสงค์เข้าร่วมมาตรการดังกล่าวได้ตามความสมัครใจตั้งแต่วันที่1ตุลาคม 2566 ถึงวันที่31มกราคม 2567 นะคะ ข้อที่3นะคะในส่วนของงบประมาณ รัฐบาลชดเชยดอกเบี้ยเงินกู้แทนเกษตรกรลูกค้าธกส.ที่เข้าร่วมมาตรการในอัตราร้อยละ 4.50 บาทต่อปีนะคะ ส่วนข้อที่ 4 นอกจากนี้นะคะที่ประชุมยังพิจารณาเห็นชอบการพัฒนาศักยภาพ เพื่อฟื้นฟูลูกหนี้ของธกส.งบประมาณ 1,000 ล้านบาท กลุ่มเป้าหมายคือเกษตรกรลูกค้าที่เข้าร่วมมาตรการพักชำระหนี้นะคะ และสมัครใจเข้ารับการพัฒนาศักยภาพ โดยการจัดอบรมเพื่อส่งเสริมฟื้นฟูการประกอบอาชีพแก่ลูกหนี้ที่เข้าร่วมมาตรการด้วยนะคะถือว่าเป็นเรื่องดีๆนะคะที่ทางครม.นะคะทางรัฐบาลก็ได้ไฟเขียวพักหนี้ให้กับเกษตรกรเป็นระยะเวลา3ปีนะคะท่านใดที่สนใจนะคะก็สามารถเข้าไปติดต่อที่ธนาคารธกส.ได้เลยนะคะทุกจังหวัดทั่วประเทศเลยนะคะตั้งแต่วันที่1ตุลาคม 2566 ถึงวันที่31นะคะมกราคม 2567 นั่นเอง อย่างที่แจ้งไปข้างต้นนะคะว่ามีลูกหนี้ที่สามารถที่จะเข้าร่วมมาตรการนี้นะคะอยู่ที่ 2.69 ล้านรายนะคะก็สามารถตรวจสอบสิทธิ์แล้วก็แจ้งความประสงค์เข้าร่วมมาตรการผ่านแอปพลิเคชันของธกส.ได้ด้วยนะคะที่ BAAC Mobile นะคะเพื่อความสะดวกในการรองรับบริการแล้วก็ลดความแออัดคับคั่งที่สาขานะคะพร้อมร่วมเครือข่ายภาครัฐเอกชนสถาบันการศึกษาเติมเต็มองค์ความรู้พัฒนาและต่อยอดผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรนะคะเพื่อเพิ่มศักยภาพแล้วก็ฟื้นฟูลูกหนี้ผู้เข้าร่วมมาตรการภายใต้หลักการตลาดนำนวัตกรรมนะคะเสริมเพิ่มรายได้และเติมสินเชื่อเพิ่มสภาพคล่องในการประกอบอาชีพในวงเงิน 100,000 บาทนะคะเพื่อที่จะส่งเสริมและก็ฟื้นฟูการประกอบอาชีพให้มีรายได้เพิ่มขึ้นนะคะในระหว่างการพักชำระหนี้ดีมากเลยนะคะพักชำระหนี้ได้3ปีนะคะแถมมีโครงการที่จะช่วยฟื้นฟูนะคะลูกหนี้ในการเข้าร่วมมาตรการนี้ด้วยนะคะวงเงินที่จะสามารถให้กู้นะคะเพื่อที่จะไปส่งเสริมและฟื้นฟูการประกอบอาชีพของลูกหนี้ก็วงเงินไม่เกิน 100,000 บาทนั่นเองนะคะถือว่าเป็นข่าวดีมากๆเลยนะคะใครที่สนใจนะคะสามารถเข้าไปสอบถามได้ที่ธนาคารธกส.นะคะหรือเข้าไปที่ BAAC Mobile นะคะขั้นตอนการดำเนินการนะคะก็สามารถแสดงความประสงค์และตรวจสอบสิทธิ์โดยกรอกหมายเลขประจำตัวบัตรประชาชนนะคะแล้วก็หมายเลขโทรศัพท์ผ่านแอปพลิเคชัน BAAC Mobile ธนาคารธกส.นะคะก็จะแจ้งนัดหมายผู้แสดงความประสงค์เพื่อทำข้อตกลงต่อท้ายหนังสือกู้เงินต่อไปนะคะส่วนคุณสมบัตินะคะคุณสมบัติของผู้เข้าร่วมมาตรการนะคะคือเป็นลูกหนี้รายคนนะคะเกษตรกรและบุคคลมีต้นเงินเป็นหนี้คงเหลือทุกสัญญาเลยนะคะรวมกันณวันที่30กันยายน 2566 ไม่เกิน 300,000 บาท และมีสถานะเป็นหนี้ปกติ และหนี้ค้างชำระหนี้นะคะ อยู่ที่ 0-3 เดือนนะคะ และหนี้ NPL นั่นเองนะคะ นี่คือคุณสมบัติของผู้ที่เข้าร่วมมาตรการนะคะ ก็จะมีอยู่ที่ 2.69 ล้านรายนะคะ สามารถเช็คสิทธิ์ตัวเองได้ที่ BAAC Mobile หรือว่าธนาคารธกส.สาขาไหนก็ได้นะคะ ที่ท่านสะดวกได้ทุกจังหวัดทั่วประเทศไทยเลยนะคะ หรือโทรสอบถามไปที่ call center ของธนาคารธกส.ได้นะคะ 025550555 นะคะ โทรสอบถามรายละเอียดได้ตามนี้ ข้อมูลข่าวสารนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณเพจพรรคเพื่อไทยนะคะ แล้วก็เพจสำนักประชาสัมพันธ์เขต 7 กรมประชาสัมพันธ์ด้วยนะคะ ที่ได้นำข้อมูลข่าวสารดีๆ มาแจ้งเตือนมาชี้แจงให้ประชาชนได้รับทราบกันนะคะ และทางช่องก็ได้นำมาอัปเดตมาบอกต่อให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้รับชมแล้วก็รับฟังกันนะคะ ก่อนที่จะจบคลิปนี้นะคะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ที่เสียงอาจจะฟังอู้อี้ฟังยากนิดนึงนะคะ เนื่องจากไม่สบายตอนนี้อากาศเปลี่ยนแปลงนะคะ แล้วก็มีฝนตกหนักหลายจังหวัดมากนะคะ แล้วก็ไข้หวัดใหญ่ก็ยังมีอยู่นะคะ ก็อยากให้ทุกท่านรักษาสุขภาพด้วย รวมทั้งแอดด้วยนะคะ เดี๋ยวก็จะทานยาแล้วก็ขอตัวนอนพักผ่อนนะคะถ้าไม่อยากพลาดในการรับชมข่าวสารดีๆจากทางช่องนะคะ อย่าลืมกดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งของทางช่องไว้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ